สวัสดีค่ะแม่แม่น้ำอินทผลัม ร้อยเปอร์เซ็นต์ตรา PureHeaven เข้าแล้วนะคะนี่ค่ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้คือบำรุงได้เลยนะคะ สำหรับแม่ๆที่กระตุ้นไข่อยู่เราไม่ให้ทานหวานนะคะ ยกเว้นน้ำอินทผลัมแบบนี้ทานได้นะคะ เพราะว่ามีงานวิจัยชัดเจนนะคะว่าเป็นน้ำตาลดีนะคะ ไม่ทำให้ไข่เสียหาย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่ทำให้เป็นเบาหวานนะคะ แถมยังลดน้ำตาลในเลือดอีกต่างหากเนี่ยนะคะครูก้อยคัดมาให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ วันละหนึ่งกระป๋องได้เลยนะคะ แก้น้ำตาลตกแล้วก็โฟลิกสูงนะคะ และยังมีธาตุเหล็กสูงด้วยนะคะ วิตามินต่างๆเยอะมากๆ รวมถึงสารโพลีฟีนอลนะคะ กรดฟีนอลิกไบโอฟลาโวนอยด์นะคะ ซึ่งเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วงที่เราเตรียมผนังมดลูกเนี่ยนะคะ เราดื่มได้เลยค่ะ วันละหนึ่งกระป๋อง เพราะว่ามันมีไฟเบอร์มาก ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย เพราะว่าเวลาเราย้ายตัวอ่อนแล้วเนี่ยนะคะ มันจะมีอาการท้องผูกนะคะ เพราะว่าเราต้องนอนประมาณ สิบ วันนะ แม่ๆก็ดื่มน้ำอินทผลัมละหนึ่งกระป๋องได้เลยนะคะ เพื่อป้องกันภาวะท้องผูกขณะที่เราใส่ตัวอ่อนนะคะ ส่วนผู้ชายให้ดื่มด้วยค่ะ เพราะว่ามีงานวิจัยบอกว่าสารฟิกูลินที่อยู่ในอินทผลัมเนี่ยนะคะ จะช่วยเพิ่มน้ำเชื้อและก็คุณภาพของสเปิร์มด้วยค่ะ นี่ดื่มไปเลยค่ะ อันนี้คือหวานดีหวานมีประโยชน์ไข่ไม่เสียหายนะคะ
สามร้อยยี่สิบค่ะ ส่งฟรีเคอรี่ค่ะ ในนี้ค่ะ นี่ ในนี้มียี่สิบสี่แคนค่ะ รับรองไม่แตกแน่แน่นอนรอบนี้ เพราะว่าเป็นกระป๋องแบบนี้ค่ะ มาตรฐานส่งออกนะคะ นอกจากนี้ยังมีสารสำคัญอย่างเช่นเบต้าแคโรทีน และก็ลูติน และก็ซีแซนทินอยู่สูงมาก ซึ่งเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ครูก้อยบอกนะคะ ที่เตรียมตัวจะใส่ตัวอ่อนเนี่ยค่ะ ที่ครูก้อยแนะนำแม่ๆที่อยู่ในเพจก็คือ แม่เตรียมตัวจะใส่ตัวอ่อนครูก้อยให้กินมาเลยค่ะ สักเดือนหนึ่งล่วงหน้าเลยค่ะ วันละกระป๋องวันละกระป๋องวันละกระป๋องคนที่เตรียมจะใส่ตัวอ่อนต้องไม่แช่เย็นเพราะครูก้อยไม่ให้กินน้ำเย็นทุกอย่าง เพราะว่าต้องการให้มดลูกอุ่นนะคะ กินทำไมคะครูก้อยเตรียมตัวจะใส่ตัวอ่อนนะคะ คืออินทผลัมมีงานวิจัยในเรื่องของการบำรุงกล้ามเนื้อมดลูกด้วยค่ะนะคะ มันจะไม่ทำให้มดลูกแม่เนี่ยหดคลายตัววิจัยอันนี้ครูก็ให้ดูเลยนะคะ นี่งานวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ โดย เภสัชกรหญิงกฤติยาชัยนอกนะสำนักงานข้อมูลสมุนไพรคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครูก้อยสรุปคร่าวๆเลยแล้วกันนะคะ การศึกษาฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาของอินทผลัมมีค่อนข้างมากโดยพบว่าผลของอินทผลัมมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระเห็นไหมคะที่ครูก้อยบอกต้านการอักเสบนะคะ ลดไขมันและน้ำตาลในเลือด เพราะฉะนั้นบางคนยังมีความรู้ที่ผิดว่าน้ำอินทผลัมหวานครูก้อยกลัวกินแล้วเป็นเบาหวานค่ะงานวิจัยชัดมากนะคะ ว่ามันลดไขมันและน้ำตาลในเลือด ปรากฏว่าสามารถช่วยให้จำนวนอสุจิและการเคลื่อนที่ของอสุจิเพิ่มขึ้น ทั้งยังทำให้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนอยู่ในภาวะสมดุล